หนิงปณิตา โพสต์ขอบคุณดารารุ่นพี่ที่ไม่ทอดทิ้ง หลังส่งเค้กก้อนโตมาให้กำลังใจในวันที่เตรียมหย่าสามี จินจริน เรียกได้ว่าขณะนี้กำลังเป็นที่สนใจหลัง หนิงปณิตาเปิดใจในรายการคุยแซบโชว์ถึงกรณีสามีจิน จรินมีผู้หญิงคนอื่นโดยทางด้านหนิงปณิตาได้กล่าวว่ามีผู้หญิงทีก็ขอย่าทีหนิงเหนื่อย มันกระทบกับครอบครัวทุกความสัมพันธ์ไม่มีใครไม่มีปัญหา แต่ทุกความสัมพันธ์จะดีขึ้นต้องได้รับความร่วมมือทั้งสองฝ่ายที่จะแก้ไข นั่งคุยกันสองคนก็แล้ว แต่มันก็จบลงเหมือนเดิมจนพี่เป๊กเรียกไปคุยจบที่ว่าเราจะทำมันให้ดีที่สุด ซึ่งเขาก็บอกกับเราว่าต่อให้ไม่มีผู้หญิงก็จะเลิก ส่วนเรื่องเอกสารหนิงเซ็นหย่าหนิงได้เซ็นเรียบร้อยแล้วเป็นแค่ข้อตกลงยังไม่ได้มีการจดเซ็นใบหย่าใดๆจากวันนั้นจนถึงวันนี้ หนิงก็รอการที่จะมาเคลียร์ว่าจะทำยังไงหนิงไม่ได้รับการเคลียร์ตรงนั้นเลย ซึ่งหนิงไม่รู้ต้องทำตัวยังไงพอมีข่าวก็ไม่รู้จะตอบยังไงเพราะกำลังแก้ปัญหาหลังบ้านให้ดีที่สุด หวังว่าเดี๋ยวก็กลับมานะแต่ข่าวล่าสุดหลังบ้านมีอะไรวุ่นวายกว่านั้นเยอะ ล่าสุดทางด้านปิ่นเกตมณีได้ส่งเค้กให้หนิงปณิตาหลังเตรียมหย่าสามีจินจรินโดยทางด้าน หนิงปณิตาได้ออกมาโพสต์รูปภาพกับลูกสาวน้องนิรินซึ่งทางด้านหนิงปณิตาได้บอกว่า ได้รับเค้กแล้วนะคะพี่สาว love you เหมือนกัน และทางด้านน้องนิรินก็ได้ยกมือไหว้พร้อมบอกว่า ขอบคุณนะป้าปิ่น